สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้จะพามาชมนะครับ ท้องนายามเย็นนะครับผมตอนนี้ข้าวเริ่มเหลืองนะครับเริ่มออกรวงนะครับบางแปลงนะครับฝั่งนี้นะครับยังเหลืองอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ เหลืองแล้วนะครับยังไม่แก่ดีนะครับผมเดี๋ยว พาชมแปลงติดกันเลยนะครับแต่ละที่มีเท่ากันเนาะนะครับผม แปลงนี้ก็เหลืองๆกันเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เริ่มเกี่ยวไปแล้วนะครับ ด้านนี้เลยครับผมนะครับ ข้าวเริ่มออกรวงนะครับท้องนายามเย็นค่ำนะครับผมยามเย็นนะครับผม นะครับ เริ่มออกรวงแล้วนะครับผมนะครับ ออกรวงสวยงามเลยนะครับผมนะครับ นะครับ ทางทุ่งนี้ ออกรวงแล้วนะครับผม เริ่มแก่กันเลยนะครับหอมรวงข้าวกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผม พาเพื่อนมาชมนะครับยามค่ำนะครับยามเย็นนะครับ บรรยากาศท้องนาเนาะนะครับเป็นนาข้าวนาปรังนะครับผม กิน รวงข้าว ออกใหม่หอมๆกันเลยนะครับ มาถึงแปลงแรกนะครับก็ ข้าวเริ่มแก่แล้วเนาะนะครับเริ่มเหลืองนะครับผม นะครับ จนมาถึงสวน มะพร้าวนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมนะครับ นะครับ ข้าวเริ่มเหลืองนะครับเริ่มแก่กันเลยนะครับ ทั้งแปลงเลยนะครับผมสุดถึงขอบวัดนู่นเลยนะครับ นี่เป็นวัด วังพานนะครับผม เป็นวัดประจำ หมู่บ้านนี้นะครับผมหมู่บ้านวังพานนะครับ ข้าวเริ่มแก่กันแล้วนะครับผม อีกไม่นานก็ได้เกี่ยวนะครับผม ก็ทุกแปลงก็คงจะเป็นคล้ายๆกันหมดนะครับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศเงาๆนะครับยามเย็นนะครับผม รวงข้าวก็ใช้ได้อยู่นะครับผม รวงหนาอยู่นะครับแปลงนี้นะครับผม บรรยากาศยามค่ำยามเย็นนะครับเงียบสงบกันเลยทีเดียวนะครับ มีปล่อยน้ำเข้านามาเรื่อยๆนะครับผม ดูจาก ร่องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เป็น รวงเขียวกันเลยทีเดียวนะครับผม รวงข้าวดีนะครับนานี้นะครับฝั่งนี้นะครับ เหมือนมีปลานะครับผมนะ มีเสียงปลาบ้วนจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กนะครับ น่าจะมีปลาเนาะนะครับผม พอเปิดน้ำใส่อยู่ตลอดเวลานะครับข้าวถึง ได้งามเนาะนะครับผม นะครับ บรรยากาศดีแน่นอนนะครับผมนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนายามเย็นนะครับหอมกลิ่น ข้าวอ่อนๆนะครับมาเลยนะครับผม บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามค่ำนะครับ ก็สดชื่นประมาณนี้นะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็ รวมทั้งหมด6เจ้านะครับ6เจ้าของนะครับก็เป็นญาติๆกันนะครับผม ก็รวมแล้วก็ประมาณเกือบ400ไร่ได้มั้งครับ ก็แต่ละที่ก็จะปลูกไม่เท่ากันเนาะนะครับผม ฝั่งนี้ก็ใกล้ได้ เริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับของน้าเขาเริ่มเขียวแล้วเนาะนะครับ เริ่มเหลืองนะครับผม นะครับที่เขาไฟไกลๆนู่นนะครับคือที่ถนนนะครับเป็นถนนนะครับ ถนนหน้าวัดนะครับถนนในหมู่บ้านนะครับผม ก็เลยมาถ่ายด้านใน หน้าฝั่งที่นาให้ชมนะครับผม ข้าวเริ่มเหลืองนะครับ อันนี้ปลูกก่อนแปลงแรกนะครับผม เป็นข้าวนาปรังเนาะนะครับ ข้าวเริ่มเหลืองนะครับประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับคงประมาณนี้นะครับ ก็ได้เกี่ยวกันแล้วเนาะนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้นะครับ พอข้าวเริ่มแก่นี่เตรียมตัวเกี่ยวกันแล้วนะครับผม จะได้ไม่ เสียโอกาสนะครับผม ข้าวแก่ก็เก็บนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ มาถ่ายท้องนา ข้าวเริ่มเหลืองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นแปลงแรกที่ปลูกเนาะนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเขียวนะครับ ออกแต่ออกรวงแล้วนะครับผม เป็นข้าวนาปรังนะครับของปีนี้นะครับผม ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ถ้าถ่ายตรงกลางนี้ก็จะเป็นเหลืองกับเขียวนะครับผม มองด้านในนั้นก็เป็นเขาวังพานะครับ แล้วก็ เป็นที่สร้างวัดของวัดวังพานะครับผม เป็นวัดประจำหมู่บ้านนี้นะครับผม ก็ฝากบรรยากาศภาพสวยๆนะครับ ให้เพื่อนชมนะครับ ฝั่งนี้เข้าออกรวงแล้วนะครับ บรรยากาศท้องนานะครับ ยามเย็นนะครับ สงบสงบก็เลยนะครับ พอแผนมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวที่เริ่มจะเกี่ยวแล้วนะครับผม เหลืองกันแล้วนะครับ ชายทุ่งเนาะนะครับผม มองไกลๆนู้นก็เป็นสวนร่องน้ำนะครับ มีปลูกกล้วยนะครับ มะพร้าว กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะครับ มีพืชล้มลุกด้วยนะครับ ก็คือแตงไทยเนาะนะครับผม แล้วก็ มีปลูกมะละกอนะครับผม มะพร้าวมีทั้งน้ำหอมนะครับ ทั้งไม่หอมเนาะนะครับผม เดี๋ยวจะปลูกพืชสวนครัวแซมนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ตอนนี้กำลังเติบโตกันเลยทีเดียวครับ ก็มาถ่ายเพื่อนชมนะครับ ระหว่างข้าวจะเขียวกับข้าวที่กำลังออกรวงนะครับ ข้าวนาปรังนะครับผม ข้าวนาปรังก็เริ่มเหลืองกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งทุ่งเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็ข้าว ออกรวงแล้วนะครับ อีกไม่นานนะคงได้เกี่ยวเนาะนะครับผม บรรยากาศท้องทุ่งยามเย็นนะครับ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับ ทุกท่านนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม